Khawf, uqshawq nanrma dov dir le, uqshawq le shawr.
คงเป็นเพราะเสียงเพลงและท่วงท่าของอาหยาที่ทำให้เราตัดสินใจไปดูงานการแพทย์พื้นบ้านชนเผ่าอาข่าจังหวัดเชียงราย ล้อหมุนเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ จากวัดภูเขาทอง ตำบลท่ามะไฟหวาน อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิ
ตอนนี้ดิฉันได้มาอยู่ที่จังหวัดเชียงรายแล้วนะคะ แล้วก็จุดที่เช็คอินเป็นจุดแรกนะคะ ก็คือไนท์บาซาร์นั่นเอง จังหวัดเชียงรายนะคะ เป็นจังหวัดที่อยู่สูงสุดแดนสยามเลย แล้วก็เป็นเมืองเก่าแก่เมืองโบราณนะคะ ที่มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานมากประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบแปด ปีล่วงมาแล้วนะคะ โดยที่พญามังรายค่ะ เป็นบุคคลแรกนะคะที่ได้ก่อตั้งเวียงเชียงรายนะคะ เป็นเมืองหลวงแห่งแรกของอาณาจักรล้านนานะคะ
คุณอาทูบอแช่ หรือนายไกรสิทธิ์ สิทธิโชดก ผู้ประสานงานวิจัยเพื่อท้องถิ่นจังหวัดเชียงราย พาเราไปพบกับความหมายของการแพทย์พื้นบ้านลานาก่อน ที่ศูนย์เรียนรู้ชุมชนฮอมพยา ตำบลโป่งงาม อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย เราได้พบกับแม่ครูปริชาติบุญทิมา แม่ครูปริชาติเล่าว่าในอดีตการแพทย์พื้นบ้านจะไม่ได้รับการยอมรับ แต่แม่ครูนั้นเชื่อมั่นในประสิทธิภาพของสมุนไพร เพราะในอดีตชาวเวียงเชียงรายไม่เคยใช้ยาฝรั่ง แต่ดำรงชีวิตมาได้จนถึงทุกวันนี้ เรื่องราวในการพิสูจน์ตัวตนการแพทย์พื้นบ้านลานาในเชียงราย เริ่มประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โดยพ่อครูเลื่อนธนเพศ จัดตั้งสภาหมอเมือง พาหมอเมืองออกเปิดบูธดูแลสุขภาพให้กับคนในเมือง ทำให้การย่ำข่าง การย่างข่า การนวด การตอกกระดูกเป็นที่รู้จัก และปัจจุบันนั้นมีหมอเมืองที่ขึ้นทะเบียนเป็นหมอพื้นบ้านประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คน สายธารภูมิปัญญาการแพทย์พื้นบ้านลานนาไม่ได้มีเพียงเท่านี้ วันนี้เราจะขึ้นเขาอำเภอแม่ฟ้าหลวง ไปฟังการแพทย์พื้นบ้านชนเผ่าอาข่าตามที่ตั้งใจไว้ ที่ศูนย์ศึกษาสุขภาพทางเลือกอาข่าฮานี พวกเรานั่งจิบชาอัดสำผ่านกระบอกไม้ไผ่กับมะละกอสุกหวานอร่อย อาทู่ อาแป อาซ้อ อาชู เล่าว่าม่อนโลโลดอยแสนใจ มีความหลากหลายทางพันธุกรรมพืชถึง หนึ่งพันสี่ ชนิด การค้นพบนี้ทำให้ชาวอาข่าใช้ประโยชน์ควบคู่ไปกับการอนุรักษ์ผืนป่าที่ต่อเนื่องกันประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ไร่
ล้อบอกแปลว่าชาดอแปลว่าดื่มนะล้อบอดอก็คือดื่มชา
ถ้าบ้านผมเนี่ยรอบ่อหมายถึงว่าจะรอไหม
พวกเราลงจากม่อนโลโลดอยแสนใจ มาที่เครือข่ายวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยชนเผ่าอาข่า อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ลอบอด็อก ดื่มชาไหมคะ?
ครูอาทูเล่าให้ฟังเกี่ยวกับภูมิปัญญาการแพทย์อาข่าว่า ได้วิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย และสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ปัจจุบันยังมีงานวิจัยความเป็นไปได้ของอาข่าโฮยะ หรือโรงพยาบาลทางเลือกชนเผ่าอาข่า แม้ว่าจะเต็มไปด้วยปัญหาและอุปสรรคก็ตาม ปัญหาของพี่น้องอาข่าประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น คนในประเทศไทยยังขาดสิทธิแบบที่คนไทยมี ปัญหาเรื่องที่ดิน ปัญหาความเหลื่อมล้ำในมิติวัฒนธรรม รวมไปถึงปัญหาปากท้อง ถือว่าเป็นปัญหาที่หนักกว่าคนไทยจนๆคนหนึ่งหลายเท่าตัวนัก
แผนแม่บทประเทศไทยเนี่ย
แต่ชาวอาข่าไม่กลัว ครูอาทูบอกเราว่าปัญหาทั้งหลายคืออุปกรณ์ที่ทำให้เราลุกขึ้นสู้ ใช้งานวิจัยทำให้เรารู้ เมื่อรู้แล้วต้องไปให้เร็ว ฝ้ายสีดำเป็นตัวแทนจิตวิญญาณชาวอาข่า เป็นมิตรภาพที่มอบให้กับผู้มาเยือน
สิ่งที่เราจะทำต่อจากนี้ไปคือพิธีลาตือปะก็คือผูกข้อมือ
ฉันรับมันไว้ด้วยความรู้สึกที่ดี หวังใจว่าฝ้ายเส้นนี้จะช่วยเปลี่ยนปัญหาและอุปสรรคให้เป็นอุปกรณ์ที่ทำให้ภูมิปัญญาการแพทย์พื้นบ้านที่เปรียบเสมือนแสงดาวอันริบหรี่ แต่หากว่าหมู่ดาวอยู่รวมกันและช่วยกันเปล่งประกายจนระยิบระยับบนท้องฟ้าได้ ระบบสุขภาพเชิงป้องกันของไทยเราคงจะมีความเข้มแข็งมากที่สุดประเทศหนึ่งของโลกก็เป็นได้ ขอขอบคุณและสวัสดีเป็นภาษาอาข่านะคะ กือลองฮือมะอาข่าฮานี อูดูทองมะ สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับนะคะ <laughs>